วิธีใช้งานให้แกะปุ่มพลาสติกมองนี้ออกค่ะ เพื่อเปิดกุญแจนะคะ เสียบได้แล้วหมุนไปทางขวามือค่ะ แล้วก็บิดมือจับเป็นอันเปิดได้ วิธีใช้งานค่ะ เปิดฝาลังถ่านออกใส่ถ่านอัลคาไลน์สี่ก้อนนะคะ แนะนำซื้อใหม่นะ ถ้ามาจากโรงงานเขาจะเป็นถ่านทดลองค่ะ มันจะอ่อนนะจักหน่อย หลังจากใส่ถ่านแล้วเราก็กดปุ่มรีเซ็ตมองนี่จ้า ตรงลังถ่านนะคะ เอาฝาปิดลังถ่านมาปิดลังถ่านไว้จะครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่านหลุด เดี๋ยวตั้งรหัสบ่สำเร็จ มากับเครื่องก็สิมีรหัสโรงงานค่ะ ก็คือรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้คือรหัสโรงงานสำหรับตู้เซฟรุ่นนี้นะคะซื้อมาใส่อยู่บ้านแล้วเราก็ต้องมาตั้งใหม่ค่ะ โดยการกดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งเทื่อ แล้วก็มากดตั้งรหัสใหม่ สามถึงแปด หลักบนหน้าจอและตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลังจากนั้นเป็นการตั้งรหัสสำเร็จนะคะ
หนึ่ง
รหัสโรงงานก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะคะกลับเป็นรหัสปัจจุบันค่ะ ตู้เซฟรุ่นนี้สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นำค่ะ ตัดปัญหาในการลืมรหัส ได้ต้องห้าสิบลายนิ้วมือนะคะ วิธีตั้งรหัสลายนิ้วมือก็ง่ายแสนง่าย ให้กดปุ่มศูนย์หนึ่งแล้วไปกดปุ่มรีเซ็ตนะคะ
ศูนย์
หลังจากนั้นก็เอานิ้วที่ต้องการไปแตะ
หนึ่ง และ
มองมีไฟขึ้นมองด้ามนี่แหละค่ะ
นะคะ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ให้แล้วก็สามารถที่จะ
แตะไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นไฟสีเขียวนับได้ประมาณสี่เทื่อเด้อ
แตะลายนิ้วมือได้ตัวนี้นะคะที่จะไปถึง
หลังจากนั้นสำเร็จค่ะ
เนี่ยจะขึ้นสีเขียวนะคะ สามารถ
ถ้าสิเปิดตู้ก็เอามือมาทาบมองนี้ได้ค่ะ ขึ้นไฟเขียวก็เปิดตู้ได้จ้า
แล้วก็จะกด Open เปิดนะคะ
ถ้าจะเอานิ้วอื่นก็กดศูนย์หนึ่งแล้วกดปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ไปสแกนหมองเก่าเด้อค่ะ ได้ฮอดห้าสิบลายนิ้วมือพอดีซ่อนรหัสบ่ให้ผู้ใดเห็นเวลากดก่อนเปิดตู้กดดอกจันค่ะแล้วก็ตามด้วยรหัสที่ตั้งไว้ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ
ให้กดที่ แล้วก็กดรหัสที่เราต้องการ นี่ นะคะ มันก็จะเป็น
ตู้ก็จะเปิดแบบบ่เห็นตัวเลขเปิดครั้งต่อไปก็สิบ่เห็นตัวเลขคือกันนะคะ
ก็จะโอเคนะคะ โอเคตั้งตัว
ในกรณีที่อยากให้เห็นตัวเลขก็ให้กดดอกจันคือเก่าค่ะ
ถ้าต้องการ
ตามด้วยรหัสที่ตั้งไว้ค่ะ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ เปิดตู้ครั้งต่อไปกะบ่ต้องกดหยังกดแต่รหัสแต่ตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ ตัวเลขก็จะขึ้นคือเก่า ในกรณีต้องการปิดเสียงกด ให้กดหมายเลขหนึ่งตามด้วยสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ตามด้วยรหัสที่ต้องการเปิดค่ะ สิขึ้นค่ะกะกดหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็ตามด้วยรหัสที่ต้องการเปิด เสียงก็จะมาคือเก่าเด้อ
โอเค เรียบร้อยให้กดที่
ป้องกันการโจรกรรมค่ะคนยกตู้แรงสั่นสะเทือนปิดตู้ทุกครั้งให้กดดอกจันแล้วก็ศูนย์นะคะ
ดอกจันศูนย์นะคะศูนย์ แล้วก็ศูนย์ โอเค อันนี้เป็นการ open เปิด เป็นการสั่นสะเทือนนะคะ
เวลาคนมายกตู้ทุบตู้ เสียงกันขโมยก็ดังขึ้นค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการสั่นสะเทือน กั้นยานะคะก็สามารถที่จะ แล้วก็จะหาตัวนี้นะคะ
แก้ไขโดยการกดรหัสที่ถูกต้องเข้าไปค่ะ หรือสแกนลายนิ้วมือก็หายค่ะ ในกรณีที่กดรหัสผิดสามเถื่อ
อันนี้หนึ่งครั้งนะคะ
เครื่องก็สิฮ้องขึ้นหนึ่งนาทีนะคะ วิธีแก้ก็กดรหัสที่ถูกต้องค่ะ
สองครั้งนะคะ
กดบ่ได้ก็จำบ่ได้ก็ใส่กุญแจเปิดคือเก่าค่ะ หรือสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะคะ
อันนี้สามครั้ง ห้า ห้าหก เปิดได้แล้ว อ่า
ในกรณีที่ต้องการรีเซ็ตรหัสหมดเลยค่ะล้างข้อมูลให้หมดทั้งลายนิ้วมือทั้งการกดรหัสนะคะ
อยากรีเซ็ตหมดเลย ให้กดตรงนี้ ตรงนี้ตั้งรหัส
ให้เปิดตัวออกมาค่ะ
รีเซ็ตให้กดตัวนี้แช่ไว้ก็จะไปดังสอง
แล้วไปกดปุ่มรีเซ็ตหมองล่างทานค่ะแซ่ไว้ค่ะจนกว่าจะดังติดติดสองเถื่อค่ะ ไปกั้นล้างข้อมูลที่สำเร็จนะคะ
ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้
ก็จะขึ้นค่าโรงงานรหัสที่ใส่ได้ตอนนี้ก็เป็นรหัสโรงงานค่ะ
อ่าไม่ได้ละ ไม่ได้ละ
หนึ่งสองสามสี่สี่เหลี่ยมค่ะตู้เซฟรุ่นนี้ใส่ง่ายค่ะ ใช้งานสะดวกรวดเร็วทันใจ
อันนี้ก็ไม่ได้ละปุ่มเปิดไปได้แค่
แนะนำเลยค่ะที่ตั้งตุงเสงเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ปุ่มของโรงงานเท่านั้น
อยู่สี่แยกไฟแดง ทุ่งคำน้ำแซบค่ะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ก็จะเปิดได้ตามฉาก ง่ายมากตู้เซฟรุ่นนี้
มาเมืองโต๊ะจริงในที่นี่นะคะ มาถึงบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตั้งตุงเสงเฟอร์นิเจอร์ มหาอาณาจักรตู้เซฟหลายที่สุด